ต่อไปจะเป็นการสาธิตติดกาว fingerboard แล้วก็ต่อคอของไวโอลินนะครับ โดยนะครับเราทำการ cooking glue ก่อน ตัวนี้จะเป็นกาวชนิดพิเศษ ซึ่งสามารถละลายน้ำได้ ซึ่งเหมาะสำหรับไวโอลินที่มีราคาแพง หรือว่าไวโอลินที่เป็นพวกไวโอลิน master ซึ่งสามารถจะถอดซ่อมได้ในทีหลัง เราผสมกาวเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการทาลงไปที่ fingerboard นะฮะ ทำการทากาวลงไป finger fingerboard สมมติว่าตอนนี้เราทาสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็ทำการประกบกาวตัวนี้ลงไป ทำการติดกาวเรียบร้อยเราก็จะผูกด้วยผ้านะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ ที่เรียกว่าตัวรัดเป็น clamp ในการบีบรัดนะฮะ การติดกาวเรียบร้อยเราก็ clamp นะครับ หลังจาก clamp เสร็จแล้วเราก็รอจนกาวแห้ง แล้วต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการติดคอนะครับ ขั้นตอนของการล้างกาวเก่าโดยเราจะใช้น้ำร้อนนะฮะในการล้างกาวเก่าออก น้ำร้อนจากที่เราใช้ในการตุ๋นกาวนะครับทำการล้างกาวเก่าออกนะฮะล้างกาวเก่าด้วยน้ำออกแล้วนะฮะ เราก็ทำการใส่กาวใหม่ลงไป อันนี้ก็เราตุ๋นกาวได้ขนาดได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ดูว่าโอเคขนาดของกาวซึ่งหยดเป็นน้ำโอเค อันนี้ได้ที่ละพร้อมที่จะใช้ทากาวนะฮะ แล้วก็จะผสมกาวให้ได้ส่วน เสร็จแล้วก็ทำการทาลงไปบนบริเวณ หลังจากล้างกาวเก่าออกแล้วเราก็ทำการทากาวบนบริเวณที่เราต้องการติด กาวตัวนี้จะเป็นกาวชนิดพิเศษที่เรียกว่าไฮกลูหรือว่ากาวหนังสัตว์นะฮะต้องใช้วิธีการตุ๋นอย่างเดียว อันนี้เหมาะสำหรับพวกไวโอลินที่มีอายุมากๆแล้วก็มีราคาแพง แล้วก็ทำการติดตั้งคอ หลังจากเราทาทั้งสองส่วนนะแล้วก็ติดตั้งคอลงไปบริเวณนี้ ติดคอโดยการแคมเรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราก็จะมาดูว่ากาวจะใช้เวลาในการแห้งห้า เก้าชั่วโมง เราก็จะทำการถอดตัวแคมออกได้ อันนี้เป็นการเสร็จสมบูรณ์ แคมที่เรียบร้อยก็ปรับองศาของคอให้ถูกต้อง แต่ไวโอลินเก่าส่วนมากแล้วเราจะต้องมาทำการวัดดูว่าบริเวณ fingerboard นั้นต้องได้องศาที่ถูกต้อง โดยการใช้วัด ทำการวัดลงไป ซึ่งตัวนี้จะเห็นว่าอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบมิลลิเมตร ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราทำการถอดตัวแคมออก ตอนนี้ก็หลังจากเมื่อคืนที่เราทำการติดกาวเรียบร้อยเสร็จ เก้า ชั่วโมงผ่านไป เราก็จะทำการถอด นะครับ ดูความแข็งแรงของ กาวที่ติด จากถอดถอดอุปกรณ์ที่ทำการแคลมที่บริเวณคอเสร็จแล้วเราก็จะมาทำความสะอาดนะตอนนี้ก็จะเห็นว่าคอแข็งแรงติดแน่น ทนทาน ต่อไปก็ถอดตัว แคมสำหรับที่รัดฟิง fingerboard ออก เหตุผลที่ต้องใช้ผ้าตัวนี้รัดไว้เพื่อป้องกันไม่ให้คอจะมาทำการทำความสะอาดกาวที่เป็นคราบอยู่นะครับ โดยการใช้น้ำอุ่น เช็ดบริเวณที่เป็นกาว หลังจากนั้นเราก็ทำการติดตั้งสายแล้วก็หางปลาเข้าไปพร้อมใช้งานนะครับสำหรับไวโอลินเมื่อคืนนี้ที่เราคอหักแล้วก็ fingerboard หลุด